อันนี้มาอีกตอกหนึ่งค่ะ ที่เดี๋ยวเราจะพาไปดูการแสดงสมัยใหม่ที่เริ่มแบบว่ามีวัฒนธรรมของตะวันตกเข้ามาแล้ว
อ่าฮะ อ๋อ เป็นลำ
ตั้ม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  เดี๋ยวก่อนเรามาเต้นอะไรในซอยนี้เดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านเขาดีกว่า
ครับผม
นี่ถึงแล้วถึงแล้วนี่เลย นี่เข้ามาเลย ฮัลโหลสวัสดีค่
สวัสดีค่ะยินดี
โอ้สวัสดีครับ
ะ
ต้อนรับสู่บ้านเต้นรำค่ะ
ผม
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาต
สวัสดีค่ะ
นี่หนูเข้า
ครับ
สวัสดีค่ะ
มาได้เลยใช่ไหม
ถ้ามันเหยียบมาได้เลยค่ะปกติถ้าสมัยก่อนเราต้องถอดรองเท้าแล้วก็แต่งใส่ชุดลีลาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าช่วงนี้ไม้มันดีดคือบ้านมันน่าจะเข้า100
โอเค ได้ อ๋อ
ปีแล้วอะค่ะก็เลยแบบวันนี้ก็เลยแบบอาจจะแบบ
อุ้ย
เต้นลำบากหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวก็จะได้เห็นบรรยากาศของบ้านเต้นรำสมัยก่อนอันนี้ก็เข้า100
ค่ะ
ปีมันก็เลยดีดๆนี่เดี๋ยวต้องซ่อมแซมอะไรกันอีกเยอะเลยค่ะเมื่อก่อนเป็นลานสอนเต้นลีลาศ
อ๋อ นี่คือปกติเมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นลานโล่งๆไม่มีโต๊ะเก้าอี้
ใช่ใช่มันก็คือใช่ไม่มีเลยไม่มีเลยเป็นลานแบบลานเต้นแล้วก็ไม้กระดานเนี่ยจะเป็นไม้ใหญ่ประมาณแบบ2 ฟุตอะค่ะประมาณ2 ฟุตเป็นไม้สักไม้นี่จะเป็นไม้ลักษณะเหมือนกับวาล์วเลยคือเหมือนกับห้างอะค่ะห้างสรรพสินค้ามันจะสมมติกระโปรงก็จะเห็นเร็วแวบๆข้างในได้คือมันต้องพื้นลื่นแล้วพวกพี่ต้องขัดอะขัดด้วยแว็กอะแบบสไลด์สไลด์ขัดด้วยแว็กเพราะว่าเวลาเต้นเนี่ยมันต้องไม่สะดุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ฮะ ให้ไม้เวลาเต้นนี่ลากเท้าไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บพี่เต่าพี่เต่า
คือต้องลื่นเลยลื่นเลยลื่นเลยใช่ใช่ใช
step พี่เต่าน่าจะได้นะ
่
ครับผม
ได้ได้ได้วันนี้
step ลีลาศไง
ตอนนี้
ชุดก็ได้อยู่
พี่เต่าปั๊บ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 
ไม้จะดีดไหมฮะเนี่ย
ใช่วันนี้ก็เลยคิดว่าก็คงจะได้มาเห็นบรรยากาศนะคะเพราะว่ามันเป็นที่เนี่ยชื่อว่าบ้านเต้นรำหรือโรงเรียนสามัคคีลีลาศ
อืม
อยู่ในยุคก็คือยุคก่อนบุญเลิศนิดนึงคือยุคใกล้ๆบุญเลิศลีลาศนะคะแล้วก็
ค่ะ
ที่นี่เป็นที่เดียวที่เรียกว่าเป็น ballroom dance house คือเป็นบ้านและเป็นโรงเรียนสอนเต้นลีลาศด้วยก็ข้างบนก็เป็นบ้านเมื่อก่อนอยู่ 36 คน
ตอนเนี้ย เรากำลังแบบ
โอ้โห
ตอนนี้เรากำลัง imagine อยู่นะว่าภายใน
ใช
นะ
เนี้ยถ้าเกิด่ว่ามีคนเยอะมาเต้นลีลาศกันมันจะเป็นยังไงบ้า
ใช่
อ่าฮะแล้วสมัยก่อนนี่คือเป็นไม้สัก
งพี่
ใช่เป็น
ใช
ขัดมัน
ไม้สัก่เลยข้างหลังแล้วก็แบบคนก็จะเข้ามาเต้นแล้วก็จะนั่งกินนั่งตามมุมๆแล้วก็ดื่ม
แล้วเต้นกันแบบ
drink กาแฟกาแฟโกปีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออ
อ๋อเนี่ยเขาลุกเต้นยังไงไม่ชนกันเหรอคะ
เนี่ย
ไม่เขาจะรู้ทางกันแล้วก็จะมีเสาครูบา
คือมีเสากลางบ้านอย่างนี้
เสากลางบ้านเป็นเสาครูบาอาจารย์ของเราคือเสาเนี้ยก็จะเป็นเสาเหมือนกับว่าถ้ากรณีที่ใครเต้นสมมติ
อืม อืม
step แรกได้ซ้อมเต้นแล้วเนี่ยไม่มีคู่เขาจะต้องมาเต้นกับเสานี้
ค่ะ